สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องการใส่เลขหน้าแบบหน้าคู่หน้าคี่นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราดับเบิลคลิกนะครับที่ตรงส่วนที่เป็นหัวเอกสารนะครับ ดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บตัว Microsoft Word มันจะเปิดส่วนที่เป็นหัวเอกสารขึ้นมาให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าดูเมนูนะครับ มันจะเปิดเมนูที่ชื่อว่า Header and Footer Tool ขึ้นมา หรือว่าเป็นเครื่องมือหัวและท้ายกระดาษนะครับ ตรงกลางนะครับจะมีคำว่า Option หรือตัวเลือกอยู่นะครับ เลือก Different Odd and Even Page หรือว่าหน้าคู่คี่ต่างกันนะครับ คลิกเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้จะเป็นหน้าที่เป็นหน้าคี่ ฝั่งขวามือจะเป็นหน้าคู่นะครับ หน้าคี่เราก็สามารถเลือกเช่น หน้าคี่มักจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ เราก็ใส่ตัวหัวกระดาษนะฮะที่เป็นเลขหน้าเนี่ยครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ทางที่เป็นหน้าคู่นะครับ เราก็ใส่หัวกระดาษนะครับ ที่เป็นเลขหน้านะครับ ด้านบน อยู่ทางขวามือนะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ตัวเลขหน้าของคุณก็จะมีหน้าคี่และคู่นะฮะที่มีเลขหน้าคนละตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าหากคุณชอบก็อย่าลืม Subscribe ไลค์หรือแชร์นะครับ ขอบคุณครับ